ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละจุดเลยว่าตรงไหนบ้างสุดยอดนี่ผมชอบมากเลยที่สุดทั้งคันชอบนี้ที่สุดเลยผมว่าต้องถูกใจหลายคนใจแม่บ้านแน่นอนครับ ครับก็ประมาณนี้ สวัสดีครับร้านห้าสี่ Performance นะครับวันนี้เราจะมารีวิวอะไหล่แต่ง Monkey ของทางร้านเรานะครับเริ่มมาที่ชิ้นแรกเลยนะครับนี่ เบาะคิทโกะนะครับผม อ่านี่ครับ นี่เลยชิ้นแรกเบาะคิทโกะปึ๊บ อ่าครับชิ้นต่อไป โช้ค เอส พี เอ็น นะครับเป็นโช้คไทย นุ่มครับที่เลือกยี่ห้อนี้มาก็เพราะว่าราคาดีด้วยครับแล้วก็สวยสีสวยเข้ากับน่าจะเข้ากับรถนะครับอยากแต่งเป็นแบบ คุมโทนหน่อยดำๆนะครับต่อไปเป็นนี่ครับนี่เลยหายากมากรอนานๆก็จะบินมาจากแดนประดิษฐ์อันนี้ครับ ท่อโยชิมุระเป็นท่อออกข้างครับเป็นรุ่น จี พี Magnum สี Titanium Blue นะครับคอท่อก็จะเป็นสแตนเลส นี่ครับส่วน คอท่อเดี๋ยวค่อยดูตอนเราใส่แล้วกัน สวิงอาร์ม G Craft นะครับ ประมาณนี้ก็น้ำหนักเบานะครับรอยเชื่อมสวย ฝากระเป๋าคาร์บอน G Craft นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนท่อไปแล้วน้ำหนักเบา เท่นะครับ ชิ้นต่อไปเป็น นี่ครับตัวโหลดตัวโหลดบังโคลนหน้าของ G Craft เหมือนกันใส่เพื่อให้บังโคลนหน้ามันเตี้ยลงมาชิ้นต่อไปเป็นบังโซ่ G Craft เปลี่ยนสวิงอาร์มแล้วก็เลยเปลี่ยนบังโซ่ด้วยเลยซื้อทีเดียวนะครับต้นบนทีเดียว ยางนะครับเป็นยางเราเปลี่ยนยางด้วยเพราะว่ายางเดิมเนี่ยมันดูอวบๆอ้วนๆไปเหมือนลิงป่าครับอยากให้เป็นลิงเมือง ก็เลยเปลี่ยนยางด้วยนี่ครับเราเลือกเป็น Bridgestone Battlax เอส ซี นะครับคือผมว่ามันนุ่มหนึบลายสวยครับ รถที่ร้านก็ใช้รุ่นนี้กับทุกคันชิ้นนี้เลยชิ้นนี้เลยผมว่าต้องถูกใจหลายคนถูกใจแม่บ้านแน่นอนครับนี่ พักเท้าหลังนะครับของคนคงสงสัยครับว่ารถคันนั้นตั้งแสนหนึ่งไม่มีพักเท้ามาให้ นี่ครับจะได้ไม่โดนบ่นครับขอซื้อรถก็นี้ได้เลย นะครับผมอุดโครงนะครับอุดโครง G Craft สองข้างครับผมตัวนี่ครับตั้ง spool G Craft นะครับใส่ตรงข้างหลังครับเวลายกมันจะได้ยกง่าย service ง่ายอะไรง่ายนะครับบูชล้อเปลี่ยนด้วยนะครับบูชล้อของ เซเว่น Speed เปลี่ยนหน้าหลังเลยสีแดงแรงฤทธิ์ระบบเบรกที่เราเลือกใส่นะครับอันนี้คือเปลี่ยนแค่ข้างหน้าก่อนนะครับ ก็เป็นปั๊มตัวนี้ แปดจุดหนึ่ง Racing นะครับเลือกสีแดงเพราะว่าเข้ากับรถครับปั๊มล่างเป็น แปดจุดหนึ่ง Racing แล้วก็ปั๊มบนเป็นอิตาลีนะครับอิตาลีคอซ่านะครับตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ นะครับ ใส่อะไรแต่งนิดหน่อยก็เปลี่ยนเปลี่ยนกระปุกชานะครับเป็นกระปุกชาแบบนี้เพราะว่าของเดิมมันจะเป็นสีใสๆขุ่นๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระปุกชาแล้วก็ใส่ฝาเปลี่ยนฝาปั๊มเป็นฝาเดโทน่านะครับ แล้วก็สายเราเลือกเป็นสายเอิร์น สายเอิร์นคาร์บอนนะครับแล้วก็หัว fitting เป็นของ เอช วาย บี ทั้งหมด นะครับน้ำมันเบรก Active ครับผมก็ประมาณนี้ครับ อ้อยังเหลืออย่างหนึ่งนี่ครับ เปลี่ยนขวาแล้วก็เปลี่ยนข้างซ้ายด้วยเป็น ที ดับเบิลยู เอ็ม มือคลัตช์นะครับเพราะว่ามันจะได้เข้ากัน ครับก็ประมาณนี้น่าจะหมดแล้วครับ มีอันนึงครับลงหลงอยู่โอ้โหอันนี้เท่มาก ผมชอบผมชอบ นี่ครับบังแต่ลิง ครับของ Seven Speed เหมือนกันอันนี้ผมชอบ แล้วก็น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ ไปใส่กันแล้วเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเรามาดูอีกทีว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมกับการตกแต่ง Monkey สไตล์ร้านห้าสี่นะครับผมปั๊มบนนะครับอิตาลีอิตาลีคอซ่านะครับ เบอร์สิบเจ็ดกับฝา เดโทนานะครับกระปุกชาหัว fitting ก็เป็น เอช วาย บี นะครับทั้งหมดสายเป็นสายเอิร์นคาร์บอนนะครับ โอเคมือคลัตช์ข้างซ้ายเราใช้เป็นของ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับมันจะได้เข้ากันครับเพราะมีโลโก้อิตาลีอยู่ อ่าครับ ต่อมาก็เป็น ปั๊มล่างครับดูปั๊มล่างเลย นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปปั๊มล่างนี่ครับผม บังแต่นะครับสุดยอดนี่ผมชอบมากเลยที่สุด ทั้งคันชอบนี้ที่สุดเลยอันนี้ครับเป็นตัวโหลดบังโคลนหน้านะครับ G ครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับปั๊มล่างเป็น แปดจุดหนึ่ง Racing นะครับตัวใหม่ล่าสุด ซี เอ็น ซี นะครับ หัว fitting เป็น เอช วาย บี นะครับตรงนี้คือเป็นข้อต่อเฉยๆนะครับได้อารมณ์เหมือนวาล์วปลดนะครับแต่ว่าก็ประหยัดงบประมาณไปเยอะเหมือนกันอันนี้ก็คือแกนล้อนะครับนาคม จานเบรกเมื่อตอนที่เราถ่าย unbox ไปเราลืมถ่ายจานเบรกนะครับอันนี้ก็เป็นจาน Sunstar Thailand นะครับ บูชล้อ Seven Speed นะครับ น็อตจานก็เป็นน็อตนาคม นี่ครับก็ติดตั้งสวยงามเรียบร้อยอ่ะเบาะนะครับเบาะคิทาโกะนะครับเบาะคิทาโกะ ได้ได้ขาวนะครับ การตกคิทาโกะนะครับผมท้ายสั้นเป็นของ G ครับนะครับ โช้คหลังนะครับระบบช่วงล่างก็เป็นของ เอส พี เอ็น นะครับผมเป็นโช้คไทยปรับได้สามจุดนะครับก็หลังจากที่ลองขี่ดูเนี่ยขี่กลับมาบ้านเนี่ยมาทำคลิปรีวิวก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ ดีดีครับเหมาะสมกับราคาน่าจะคุ้มเนี่ยผมว่าดีกว่าราคาอีกโอเคเลยผมว่านุ่มหนึบเลยดีกว่าของเดิมเยอะนะครับยางก็เปลี่ยนเป็น Bridgestone นะครับ Battlax เอส ซี น็อตจานนี่เปลี่ยนเหมือนกัน แกนล้อนะคม swing arm ก็เป็นของ G ครับนะครับตัวใหม่ตัวใหม่ก็จะเหลี่ยมหน่อย ครับของตัวเก่าเนี่ยมันจะ มนๆกว่านี้นิดนึงท่อเป็นโยชิมูระ จี พี Magnum นะครับสี titanium blue ปลายท่อเนี่ยจะเป็นไทเทเนียมนะครับส่วนคอเนี่ยจะเป็นสแตนเลส ครับเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนิดนึงครับ ครับก็ประมาณนี้ ครับนี่ก็เดินเดินเบาประมาณนี้ครับอันนี้ใส่จุกลดเสียงนะครับก็คือถอดได้แต่ผมว่ามันโล่งไปหน่อยสำหรับรถรถลูกเดิมน่าจะโล่งไปนิดนึงขี่มันจะค่อยๆหน่อย ฝากระเป๋าข้าง G คาร์บนะครับเพราะปกติท่อเนี่ยมันจะออกตรงนี้ นี่คือเราพอเปลี่ยนมันลงออกล่างเนี่ยเราก็ต้องใส่ตรงนี้ด้วยเพื่อมันจะได้ดูไม่โลนนะครับไม่งั้นจะโชว์โค้งเยอะเกินไป อ่าครับแล้วก็มีนี่ครับพูด อุดโครง อุด G ครับสวยงาม G ครับก็บังโซ่ G ครับนะครับ อันนี้เป็น spool spool ต่อของ G ครับนะครับ service หรือว่าจอดโชว์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็นี่ครับน็อตน็อตรอบเครื่องของเรา อันนี้ยังได้มาไม่ครบก็ใส่เป็นของนาคมนะครับ หัวเฟืองเอาเท่าที่มีไปเกาะในร้านสุดท้ายเด็ดสุดเลยนี่ครับสำหรับใครที่แม่บ้าน ว่านะครับนี่อันนี้ อันนี้เป็นพักเท้าคนซ้อนนะครับ ก็เปิดไม่ติดนะครับ แต่ว่าเจียไว้ก่อนเผื่อเจียไว้เพราะว่าเสียววันโดนท่อนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่เจียก็ไม่โดน นั่งได้นะครับ ซ้อนได้สองคน เป็นของคามุยนะครับ ก็เป็นงานไทยไม่ได้ใส่อะไรเยอะมากนะครับ ก็เอาเน้นลงสวยงามลงตัว เป็น สีคุมโทนแดงดำนะครับ ไม่ได้แบบโดดเด่นมาก ก็ถ้าชอบ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ หรือว่าไปดูผลงานได้ในเพจร้านนะครับ มีลงกันทุกวันอยู่แล้ว ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า